อย่าปล่อยคาดหลายก็เบรกเด้อ ปล่อยขยับไปใกล้เสานั่นแหละ ไว้อีกพ่ออย่าเก่งอย่าเก่งเกินไป พอ ถอยหลังเบิงมุมก่อนมุมใดแกล้งมุมใดกว้างมุมใดกว้างปรับมุมกว้างก่อนถ้ามันพอกันพอก็ถอยได้เลยแต่ว่าถ้ามันแคบฝั่งใดฝั่งหนึ่งต้องปรับ ตรงนี้ไม่เคยฝึกนะครับพ่อเพิ่งเคยฝึกครั้งแรกของการตั้งด่านแบบนี้ขึ้นมานะครับตอนแรกนี่ถอยแค่ถอยธรรมดาแบบกว้างๆ ถอยได้สบายแต่ว่าพอตั้งหลักแล้วนี่พอเริ่มหูแล้วว่ามันสิยากสิไง ค่อยๆเฮ็ดค่อยๆเบรกเบื้องก่อนค่อยๆขึ้นพวงมาลัย นั่นแหละ ตั้งให้มันตรงพ่อพวงมาลัยที่เขาใส่มา ใครที่ดูอยู่นะครับก็ฝากกด Subscribe ให้ด้วยก็แล้วกันนะครับกดติดตามนะครับผม คุณพ่อเพิ่งเคยฝึกในที่แคบครั้งแรกซึ่งด่านนี้มันเป็นด่านที่เราจะเอาไปขับในถนนแคบหมู่บ้านเราบ้างเอาไปสอบในใบขับขี่บ้างนะครับถ้าคุณถอยตรงไม่ได้นะครับก็ทำอย่างอื่นยากเลยครับเดินหน้าถอยหลังตรงไม่ได้นี่ก็ลำบากนะครับ พื้นฐานต้องเอาตัวนี้ให้ดีนะครับ ผ่านไปได้นะครับ แต่ว่าการเหยียบคลัตช์ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นี่เป็นพื้นฐานนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับยังไงฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็คุณพ่อในการฝึกในการสอนด้วยกันแล้วก็แล้วกันนะครับช่วยกันนะครับ ถ้าสนใจจะเรียนนะครับทุกพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับจังหวัดร้อยเอ็ดจังหวัดมหาสารคามนะครับ ขอนแก่น สุรินทร์บุรีรัมย์ก็ว่ากันไปถ้าสนใจจะเรียนโทรเข้ามาได้ที่ 0883350072 นะครับ ถอยหลังพ่อ ฝึกเรื่อยๆนะครับจนกว่าผู้เรียนจะจำได้นะครับ เบิ่งมุมก่อนเด้อเบิ่งมุมก่อน ถ้าช่องมันเป็นตะไปได้พ่อกับ ไปได้เลยถ้าช่องมันแคบเกินแต่ต้องปรับ ฟังได้กว้างเขาใส่ไปแล้วเขาต้องขึ้นพวงมาลัยน้ำพ่อ เบิ่งฟังนั่นน้ำเด้อ เหมือนจะเริ่มเข้าใจนิดนึงแต่ไม่รู้ว่าจะชัวร์หรือเปล่านะครับ เวลาไปสอบจริงนี่อีกแบบนึงนะครับตอนนี้แบบซ้อมแบบกันเองนะครับสบายๆชิวๆนะครับ ใครที่สนใจก็โทรเข้ามาที่ 0883350072 นะครับ ฝึกจนกว่าจะทำได้เองนะครับจากคนที่ไม่เคยขับรถมาก่อนนะครับคุณพ่ออายุ63ปีนะครับย่าง64นะครับอีก2ปีก็จะไม่ได้ใบขับขี่แล้วนะครับเพราะว่าหมดอายุแล้วนะครับใบขับขี่เกษียณนะครับใช้ไม่ได้ ก่อนหน้านี้เป็นคนนั่งอย่างเดียวนะครับตอนนี้ก็อยากจะขับเพราะว่าไม่มีใครช่วยที่บ้านแล้ว นะครับ อ้าว ย้ายดากรถเกินก็ปูนนะพ่อ เหนื่อยคลัตช์นะครับนี่คืออาการเหนื่อยคลัตช์นะครับมันจะดับนะครับ ผมสอนไปแล้วสอนไปแล้วก็ยังลืมอยู่นะครับ เพราะว่านี่แหละเวลาที่อยู่ในรถกับเวลาที่ไม่อยู่ในรถมันก็จะเป็นอาการนี้นะครับ เดี๋ยวก็ดับเดี๋ยวก็ติดนะครับแต่ว่าพอเวลาครูขึ้นไปอยู่ในรถด้วยพ่อก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็ไม่เป็นไรถือว่าอาการก็ยัง อยู่คนเดียวนี่แหละดีที่สุดแล้วนะครับเป็นการตัดสินใจนะครับ ฝึกการตัดสินใจ เอาพ่อเบรกก่อน รอบนี้ผ่านช่องแคบนี้ไปแล้วพ่อก็คุณเลี้ยวไปตามทางบ่ต้องไปตามมัน พวยแรกที่ตั้งไว้ได้เลี้ยวขวาออกไปไปตามแลนทางเก่าเฮาแหละว่านะ แลนไปอ้อมทางไอ้ขยะหม่องหมู่บ้านนะ อ้อมขึ้นมาถนนเส้นนี้แล้วก็แลนมานี่แล้วก็เลี้ยวขึ้นมานี่ตีวงเขานี่เด้อ ถ้าพอเลี้ยวบ่ได้พอต้องหยุดรถทันทีไปให้ปล่อยเบรกออก อย่ายกคาดหลายก็เบรก ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับผม เทปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ